ตำรวจจับกุมตัวเด็กชายวัย 14 ปี ร่วมลักลอบขนยาบ้ากว่า 5 ล้าน6แสนเม็ดครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะตำรวจได้รับแจ้งว่าจะมีการขนยาบ้าก็เลยตั้งด่านตรวจนะฮะต่อมานะครับพบว่ามีวัยรุ่นชาย 2 คนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านด่านตรวจไป ลักษณะก็แบบเหมือนสังเกตการณ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีรถยนต์สีขาวขับผ่านมา แต่ว่าพอถึงด่านตรวจก็พยายามขับรถเร่งหนีนะฮะตำรวจก็พยายามไล่ตามนะครับสุดท้ายไม่รอดนะฮะรถยนต์เนี่ยไปชนต้นไม้นะครับคนขับเนี่ยวิ่งหนีไปได้ แต่พอตำรวจเข้าไปตรวจค้นในรถนะฮะตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไปพบกับเด็กชายวัย 14 ปี นั่งอยู่ในรถนั้นนะฮะพร้อมกับยาบ้าเนี่ย 28 กระสอบนะฮะคำนวณแล้วเนี่ยได้ประมาณ 5.6 ล้านเม็ดนั่นเองนะฮะก็เลยจับกลุ่มตัวไป จากการสอบสวนเด็กก็รับสารภาพนะครับว่าถูกจ้างให้นั่งมากับรถขนยาเสพติดครั้งนี้นะฮะโดยได้เงิน 20,000 บาทนะครับตำรวจก็เดี๋ยวจะสอบสวนแล้วก็ขยายผลต่อไปนะครับเชื่อว่าเครือข่ายนี้เนี่ยจงใจใช้เด็กเยาวชนหรือว่าผู้หญิงมาเป็นตัวกลางหรือว่าเป้าในการลักลอบขนยาเสพติดนั่นเองครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ